ปี สองพันยี่สิบหก นี้คูโบต้าได้สร้างความประทับใจครั้งใหม่ให้กับเกษตรกรไทยและทั่วโลกด้วยการเปิดตัวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด Kubota NeoStar B สองเจ็ดสี่หนึ่ง รถแทรกเตอร์ขนาดกลางที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความประหยัดและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในคันเดียว สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรกลการเกษตรที่ช่วยยกระดับประสิทธิภาพการทำงานในไร่นา รุ่นนี้คือคำตอบที่แท้จริง Royal Frame จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรายละเอียดทั้งหมดอย่างลึกซึ้ง Kubota NeoStar B สองเจ็ดสี่หนึ่ง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับงานเกษตรกรรมที่หลากหลาย ตั้งแต่งานไถพรวนปลูกพืชดูแลสวนผลไม้ไปจนถึงงานในฟาร์มที่ต้องการความคล่องตัวสูง ตัวรถถูกพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์การใช้งานจริงของเกษตรกรในหลายประเทศ และถูกปรับให้เข้ากับสภาพพื้นที่การเกษตรในไทยโดยเฉพาะ จุดเด่นสำคัญที่หลายคนต้องพูดถึงคือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด ยี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ให้กำลังสูงแต่ประหยัดน้ำมันเป็นพิเศษระบบเผาไหม้ที่ถูกออกแบบใหม่ช่วยลดการปล่อยมลพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การออกแบบภายนอกนั้นเรียบง่ายแต่แข็งแรง โครงสร้างตัวถังเหล็กหนาพร้อมสีส้มสดใสอันเป็นเอกลักษณ์ของคูโบต้า โดดเด่นและมองเห็นได้ชัดในทุกสภาพแวดล้อม ด้านหน้าติดตั้งไฟส่องสว่างเลดที่ให้ความคมชัดแม้ทำงานกลางคืน พวงมาลัยแบบ Power Steering ที่หมุนได้เบาและง่าย เหมาะสำหรับการทำงานต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเหนื่อยล้า เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์รองรับการสั่นสะเทือนได้ดีและปรับระดับได้หลายตำแหน่ง ระบบเกียร์ของ Kubota NeoStar B สองเจ็ดสี่หนึ่ง ใช้เกียร์แบบเก้าเดินหน้า สาม ถอยหลังให้ความยืดหยุ่นในการทำงานทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องการความเร็วต่ำเพื่อความละเอียด หรือการเคลื่อนที่รวดเร็วในพื้นที่โล่งกว้าง ระบบ พี ที โอ หรือเพลาส่งกำลังท้ายสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาเครื่องพรวนดินได้อย่างง่ายดายทำให้รถแทรกเตอร์คันนี้กลายเป็นเครื่องจักรสารพัดประโยชน์ในฟาร์มเดียว อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจคือระบบควบคุมการยกไฮดรอลิกที่ถูกพัฒนาให้แม่นยำและตอบสนองไวกว่าเดิม เกษตรกรสามารถควบคุมการยกอุปกรณ์การเกษตรได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง ช่วยลดความเสียหายของดินและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ตัวรถมีน้ำหนักที่สมดุลทำให้การไถและพรวนดินเป็นไปอย่างเสถียร ไม่เกิดอาการลื่นหรือสะดุดในสภาพพื้นที่ยากลำบาก ความทนทานถือเป็นสิ่งที่คูโบต้าขึ้นชื่อมาโดยตลอดและในรุ่น NeoStar B สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเครื่องยนต์และระบบเกียร์ได้รับการทดสอบในสภาพการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจได้ว่ารถสามารถใช้งานได้หลายปีโดยไม่ต้องซ่อมแซมบ่อยครั้ง อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนที่ปรับปรุงใหม่ ลดความร้อนสะสมและช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ยาวนานกว่าเดิม สำหรับเกษตรกรไทยที่มักทำงานในพื้นที่ขนาดเล็กหรือพื้นที่สวนผลไม้ รถแทรกเตอร์รุ่นนี้มีรัศมีวงเลี้ยวแคบ ทำให้เข้าไปทำงานในพื้นที่จำกัดได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกที่ตอบสนองไว ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อต้องทำงานบนพื้นที่ลาดชันหรือถนนลื่น ระบบกันสะเทือนถูกปรับให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ดินนุ่มและขรุขระที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย ในด้านการบำรุงรักษา Kubota NeoStar B สองเจ็ดสี่หนึ่ง ก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายฝาครอบเครื่องสามารถเปิดได้กว้าง เพื่อให้ตรวจสอบและเปลี่ยนอะไหล่ได้อย่างสะดวก จุดเติมน้ำมันและน้ำมันเครื่องถูกจัดวางอย่างเป็นระบบ ช่วยลดเวลาในการดูแลรักษาทำให้เกษตรกรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากในการดูแลรถ ที่สำคัญคูโบต้าในปี สองพันยี่สิบหก ได้เพิ่มเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยเกษตรกร เช่นระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะการทำงานของรถได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิเครื่องยนต์ ระดับน้ำมัน หรือระยะเวลาในการเข้าศูนย์บริการ ทำให้การใช้รถแทรกเตอร์ในยุคใหม่นี้สะดวกสบายยิ่งขึ้น รถแทรกเตอร์ Kubota NeoStar B สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือทำการเกษตร แต่เป็นเพื่อนคู่ใจของเกษตรกรไทยที่ช่วยให้การทำงานในไร่นามีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้งานง่ายดูแลรักษาไม่ยุ่งยากและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ด้วยความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ทันสมัย คูโบต้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเกษตรกรไทยในทุกยุคทุกสมัย Royal Frame หวังว่าวันนี้ผู้ชมทุกท่านจะได้เห็นคุณค่าและศักยภาพของ Kubota NeoStar B สองเจ็ดสี่หนึ่ง รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ว่านี่คือหนึ่งในรถแทรกเตอร์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเกษตรยุคใหม่ หากคุณกำลังคิดจะลงทุนเพื่ออนาคตของไร่นาและครอบครัว รถแทรกเตอร์คันนี้คือการตัดสินใจที่คุ้มค่าที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย